ทำผมสวยๆแล้วทำผมสวยๆแล้ว ยิ้มยิ้ม จีเจอปันเจอปัน ไหนปันบนอ่ะลูกหืม ทำปากนกเหรอลูกอ๋อทำปากนกทำปากนก จุ๊บจุ๊บ bye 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 เอาจุ๊บบาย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  จุ๊บบาย จุ๊บบาย จุ๊บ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  ก้มไปไหนล่ะคะ ก้มใกล้เกินมองอะไรไม่เห็นเลย
น้ำหัวจังงอมนะ
จ้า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 
น้ำประปา
หัวจริงเหรอ
แต่ไม่น้ำระเบียงน้ำมันก็ตกไม่รู้ว่าตก
น้ำระเบียงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูมั้ย เดี๋ยวมาไหมไหม
แต่ว่าไม่ใช่เวนี่ ไม่ใช่เวเออโอ้โอ้ เออ
ลงตู้เย็นพอดีจ้ะ แต่น้ำ
ทำอะไรอ่ะลูกทำอะไร
เอาอันขาว
จุ๊บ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 บ้า จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บวางวาง